คือเดี๋ยวผมถามก่อนก่อนที่อาจารย์เจี๊ยบจะไปอธิบายผมขอถามหน่อยว่าที่อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยติ๊กไว้นะเนี่ยนะเดี๋ยวผมใช้ปากกาสีแดง ใบ เสร็จรับเงินใบกำกับภาษีบิลเงินสดใบรับเงินใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินใบโอนเงินอันนี้เป็นตัว X หมดเลยเอกสารใช่ไหม
ตัวเองค่ะค่ะ
ผมจะถามอาจารย์เจี๊ยบว่ามีแค่เพียงใบใดใบหนึ่งแล้วเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้เลยไหม
ได้เลยค่ะอาจารย์
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ใช่ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้จะไปเก็บมาทำไมให้มันเป็นชุด 3-4 ใบก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อ้าว อาจารย์มันก็จะมีพวกอื่นที่สรรพากรอาจจะแบบไม่ได้ดูซะทีเดียวอย่างเช่นใบเสนอราคา
อ๋อ
ใบแจ้งหนี้
ครับ
ใบวางบิลใบสั่งซื้อสัญญา
อืม
พวกนี้ค่ะมันเป็นเอกสารประกอบพวกนี้
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันอย่างเช่นมีการเสนอราคามากับใบเสร็จรับเงินใบเนี้ย มีใบสั่งซื้อมามีใบวางบิลใบแจ้งหนี้มา
คือชุดของการทำธุรกรรมในเรื่องนั้น
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ต้องเก็บไว้ร่วมกัน
เก็บไว้รวมกันแล้วก็เย็บมันเป็นชุดซะ
แต่ไม่ได้เก็บไอ้พวกนี้ไว้เป็นชุดรวมๆกัน 2 ชุดใช่ไหม
ไม่ใช่มันคนละเรื่อง อันนี้ใช้ใบใดใบหนึ่งก็ได้
คือ ใช้ใบใดใบหนึ่งแต่ในใบใดใบหนึ่งอาจจะมีเอกสารอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในนี้ต้องเอามาประกบ
ใช่ค่ะ
ให้เกิดความน่าเชื่อถือหรือความสัมพันธ์ทางธุรกรรมทางธุรกิจ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์มนพยกตัวอย่างเช่นเนาะคุณมีแต่ใบเสนอราคานะ
มีแต่ใบเสนอราคา
อื่นๆไม่มีแล้วนะ
ก็ยังไม่รู้เลยดิว่ามีการค้าขายเกิดขึ้นแค่เสนอราคาไปเท่านั้น
ถูกไหมคะ ใช่ค่ะแปลว่าใบเสนอราคามันไม่ได้อยู่ในนี้สรรพากรเขาไม่ยอมรับ
ใบเสนอราคาไม่อยู่
เขาไม่ยอมรับ
เชื่อไม่ได้อยู่แล้วใบเสนอราคามันไม่ได้มาบอกเดี๋ยวมีการค้าขายกันจริง
ค่ะ
แค่เสนอ
ค่ะหรือมีแค่ใบสั่งซื้อ
ใบสั่งซื้อก็ยังไม่รู้อีก
ก็ไม่ได้อยู่ในนี้ใบสั่งซื้อไม่รู้ซื้อกันจริงหรือไม่จริงจ่ายเงินกันจริงหรือไม่จริงนะคะก็เลยไม่ได้อยู่ในนี้ดังนั้นอาจารย์เจี๊ยบเลยบอกว่าอันนี้คือที่สำคัญ
ครับ ครับ
พวกที่อาจารย์เจี๊ยบไม่ได้พูดถึงคือประกอบเอามาประกอบกันซะให้มันเป็นเรื่องเดียวกันเย็บติดกัน
ครับ
ค่ะ